สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ 31 พฤษภาคม 2567 มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางวิ่งบนเลขวิ่ง 2 ตัวของ แอดบาย Triple P สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ 7 กับ 8 ทุกท่าน 7 กับ 8 วันที่ก็อยู่ด้านบนนะครับ 1/6/2567 ต่อมาจะเป็นแนวทางวิ่งตัวเดียว ของแอด Chalada งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้าย ผมไม่ได้ลงให้นะครับ ได้มาแบบนี้ก็ส่งต่อแบ่งปันคุณผู้ชมเลยนะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้เลข 0 0 ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างทุกท่านหวยออก 69060 งวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับ 1 มิถุนายน 2567 ตัวเดียวของอาจารย์ได้เลข 4 ทุกท่านได้เลข 4 มาลุ้นกัน 4 จะมาไหมสัญจรจังหวัดชัยนาท ต่อมาครับแนวทางเด่นบนตัวเดียวของแอสตางสูตรคำนวณของอาจารย์ได้เลข 3 ทุกท่านได้เลข 3 งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์ได้เลข 9 นะครับได้เลข 9 หวยออก 69060 ถัดมาครับ ใบนี้จะเป็นแนวทางเด่นบนของแอดซันนะครับสูตรคำนวณของอาจารย์ ได้ 125 ทุกท่าน 125 ตรงนี้อาจารย์ให้แนวทางบนมาที่ 52 ล่างก็คือเลข 5 นะครับ อาจารย์บอกว่าเป็นสูตรเก่านะครับสูตรเก่า อีกสูตรหนึ่งของอาจารย์ใบนี้เด่นบนสูตรใหม่นะครับ สูตรคำนวณสูตรนี้ได้ 5 6 8 ทุกท่านเด่นบนได้ 5 6 8 นะครับคุณผู้ชมชอบก็แคปหน้าจอเอา ถ้าไม่ชอบใจอย่างไรก็ผ่านเนาะเป็นเพียงสูตรคำนวณครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบนวิกสังกะสีเป็นแนวทางเด่นบน3อาจารย์ด้วยกันแอดสุชาดาแอดโสดอันตพาน แล้วก็แนวทางพ่อใหญ่คำแสง งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายแอดสุชาดา เข้าอยู่นะครับมีเลข6แนวทางของแอดโสดหลุดทุกท่าน อาจารย์คำนวณได้3กับ4ส่วนแนวทางของแอดพ่อใหญ่คำแสงก็มีเลข0นะครับที่มา ทางโดยเลขงวดก่อนประมาณนี้ทุกท่านงวดใหม่ใบฝั่งทางขวา เด่นบนวิกสังกะสี แนวทางเด่นของแอดสุชาดาได้2กับ8ครับแอดโสดอันธพาลได้2กับ6พ่อใหญ่คำแสงได้4กับ7ตัวชนก็คือเลข2ทุกท่าน วันที่ก็อยู่ด้านล่างสุดเลยครับ 1/6/2567 ต่อมาจะเป็นแนวทางหน่วยบนของแอดซิมีนะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้เลขเด่น4ตัวมี0 1 5 6ทุกท่าน หน่วยบนได้0 1 5 6ถัดมาจะเป็นแนวทางเด่นคู่โต๊ดบนของแอดหนุ่ม อาจารย์ทองก้อนนะครับอาจารย์ทองก้อนเพชรสุพรรณ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ทั้งหมด9คู่ด้วยกันมี52 53 54 62 63 64แล้วก็72 73 74วางไว้ที่ตำแหน่งคู่หลังทั้งหมดทุกท่าน แนวทางคู่โต๊ดของ อาจารย์ทองก้อนนะครับ อีกข้อมูลหนึ่งของอาจารย์ก็จะเป็นข้อมูล2ตัวบนตรงๆสูตรของอาจารย์มัดรวมกันแล้วได้ตามที่เห็นเลยทุกท่าน ใครชอบก็แคปหน้าจอเอาไป ไม่ชอบใจอย่างไรก็ผ่าน ถัดมาครับจะเป็นแนวทาง2ตัวล่างตรงๆของแอดพอยนะครับเลขเด่นอยู่ด้านล่างได้1986 1986เลขชุดก็อยู่ด้านบนวันที่อยู่ด้านบนสุดเลยนะครับ 1/6/67 ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบนอรู2อาจารย์เจ้าของข้อมูลให้เลขชุดมาเป็นแนวทาง6ชุดด้วยกัน มี2 4 2 5 2 6 2 7 2 8แล้วก็29ทุกท่าน ชอบก็แคปหน้าจอไปนะครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางของแอดซันนี่ทุกท่าน เลขสูตรคำนวณเลขเด่นของอาจารย์ด้านบนได้5กับ7ฟันที่เลข7ชุด2ตัวก็จะมี73 74 79 53 54 59ตัวเน้น มี57 25แล้วก็27 3ตัวอยู่ด้านล่างมี325 327 725แล้วก็457นะครับ วันที่อยู่ด้านบนสุดฝั่งทางซ้าย ต่อมาจะเป็นแนวทางสรุปหวยนะครับ แนวทางของแอดดิว ข้อมูลชุด 2 ตัวให้มาเป็นแนวทาง 6 ชุดนะครับ 13 15 16 35 36 แล้วก็ 56 แนวทางชุด 3 ตัวให้มาเป็นแนวทาง 6 ชุดอยู่ด้านล่างทุกท่าน 1 มิถุนา 67 ต่อมาจะเป็นแนวทางของพี่นวลนะครับ ผมได้มาอีกใบหนึ่งพี่นวลมอบโชคใบนี้ 1 มิถุนา 67 ด้านบนนะครับดูเหมือนว่าจะเป็นเลขวินทุกท่านมี 8152 ตรงนี้ชุด 3 ตัวนะครับมี 815 กับ 825 ด้านล่างเป็นข้อมูลชุด 2 ตัวมี 1885 แล้วก็ 25 นะครับ มาต่อกันที่แนวทางสายด่วนสนามบินน้ำผมได้มาใบนี้เป็นข้อมูลชุด 2 ตัว 2 ชุด อาจารย์เจ้าของข้อมูลให้มาก็คือ 90 กับ 91 ทุกท่าน 90 กับ 91 วันที่อยู่ด้านล่างนะครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางของแอดรัชนกมีโชคนะครับเป็นข้อมูลเลขติดบน สูตรของอาจารย์งวดก่อนอยู่ด้านบนนะครับ 16 5 งวดใหม่อยู่ด้านล่างครับ 1/6 2567 สูตรคำนวณเลขติดบนของอาจารย์ได้ 2 4 5 7 นะครับ 2 4 5 7 มาด้วยกันก็จะเป็นแนวทางสรุป บนนะครับสรุปบนแอดรัชนกงวดที่ผ่านมา แนวทางของอาจารย์หลุดแต่ว่าก็ใกล้เคียงอยู่นะครับ ชุด 3 ตัว มี 064 063 ประมาณนี้ทุกท่านมา 2 ตัวนะครับก็คือ 06 เนาะ โดยออก 690 ผิดไปตัวเดียว งวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับเดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกัน 1/6 2567 วันที่อยู่ด้านบนสุดสูตรคำนวณเลขเด่นบนได้ 2 กับ 7 ครับ เลขชุด 2 ตัวอยู่ด้านล่างมี 27 72 25 แล้วก็ 70 สำหรับแนวทางชุด 3 ตัวอยู่ด้านบนนะครับเด่นสุดก็เห็นจะเป็น 772 นะครับ ต่อมาก็มี 727 725 แล้วก็ 527 472 แล้วก็ 470 ตามลำดับเลยทุกท่าน แคปหน้าจอแล้วก็ ไปพิจารณาดูเพิ่มเติมได้นะครับ มาต่อกันที่แนวทางของแอดเทพนะครับ1 มิถุนา 67 ข้อมูลชุด 3 ตัวให้มันเป็นแนวทาง 4 ชุด 2 ตัวอยู่ด้านล่าง 6 ชุดของอาจารย์มี 59 26 76 79 46 แล้วก็ 68 ต่อมาจะเป็นแนวทางชุดสรุปของแอดสมม่อนชิโร่นะครับ 1 มิยอ 67 เด่นบนของอาจารย์ได้ 4 กับ 9 เลขวินมี 4 9 5 7 8 ข้อมูลชุด 2 ตัวมี 49 กับ 84 ชุด 3 ตัวอยู่ตรงนี้นะครับ 4 ชุด ขยับลงมาด้านล่างนะครับ เด่นล่างของอาจารย์ได้ 7 กับ 9 เลขชุดมี 9707 98 กับ 088 ครับ 98 กับ 08 เนาะ ต่อมาจะเป็นแนวทางเลขศาลเจ้านะครับ อาจารย์เจ้าของข้อมูลให้ 63 มาชุดเดียว มาต่อกันที่แนวทางรูปแบบนี้ทุกท่านพื้นหลังสีดำงวดก่อนผมไม่ได้ลงให้นะครับ ผมเจอมาพร้อมกับงวดใหม่ ก็นำมาแบ่งปันส่งต่อท่านผู้ชมเผื่อชอบ งวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับ อาจารย์เจ้าของข้อมูลบอกว่าฟัน2นะครับ เลขชุดตรงนี้มี 23 ตัวเน้นมี 2027 ด้านล่างตรงนี้มี 38 35 3 ตัวได้ 320 กับ 720 ทุกท่าน ก็จะประมาณนี้ครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ